อ๋อคันนี้เหรอเฮียที่เสร็จแล้ว
เพิ่งจูนอันนี้จูนให้เป็น
ที่
run-in ก่อน
อ๋อจุดให้ run-in ก่อนนี่ยังไม่ได้ run-in นะทุกคน
ท่อโตเม่อะเหมือน จี ที อาร์
เข้าตัวเม่ใช่ไหมอ่าลองฟังดู อุ้ยลั่นมากอ่ะโอ้นี่ก็ซูบารุอีกคันนะครับผม นี่เป็นซูบารุเพียบนะฮะที่นี่เยอะมากนะฮะ อันนี้ก็เป็นแมวห้าประตูอีกคันนึงฮะอันนี้ก็รุ่นที่ Power ขับเหมือนกันเนาะเดี๋ยวนี้เรามาขอนั่งคันนี้หน่อยดีกว่า โอ้มาดี อ่ะสวัสดีทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kob Wongsawat อีกหนึ่งรอบนะครับวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนนะครับไปอู่ SJ Garage เนาะเป็นอู่ของพี่เม้งนะฮะที่เป็นเจ้าของ Subaru นะฮะ ยี่สิบสอง บี Look นะเราจะมีรถที่เราเราฝากพี่เม้งไว้คันหนึ่งเนาะนานมากมากๆแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะฮะพอดีว่าผมจะขายรถคันนี้นั่นเองเนาะเดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่า โอเคฮึบ ฮึบ โอ้โห มาถึงนะก็เจอ อันนี้ก่อนแล้วกัน ไม่ได้ stream ปะโอ้ยสวยเลยนะ ล้อนี่ fitment นี่ได้เลยสวัสดีครับ
สี
อ๋อพี่ตี สวัสดีครับ ผมไม่ได้เจอนาน
แล้วจูนรถวันนี้
เอาจูนขนาดไหนเนี่ย
จูนคันดำเสร็จไปแล้ว
โอ้โหเฮ้ยคันนี้นะเพื่อนๆน่าจะเคยเห็นแล้วนะในคลิปนะ คันนี้ที่ทำเป็นยี่สิบสอง บี นะ โอ้ยอันนี้นี่ไงเป็นท่อเป็นคาร์บอนนะฮะอันนี้เหมือนวันนั้นผมจะยังไม่ได้ เจาะลึกให้ดูมั้งคันนี้ซูบารุยังเยอะอยู่เหมือนเดิมนะครับเต็มไปหมดเลย โอ้มีจัดทรงกระบงกระบะด้วย สวยเลยคันนี้ คันนี้ใกล้เสร็จแล้วเฮีย
คันไหน
คันนี้
คันนี้เดี๋ยวเตรียมพื้นละ
เตรียมพื้นจัด
เพราะว่าแก้เพิ่งแก้โป่งเสร็จแก้โป่งตรงนั้นเสร็จละ
อ๋อ โอ้ยมุมมันสวยเลยอะ อ๋อคันนี้เหรอเฮียที่เสร็จแล้ว
เพิ่งจูนอันนี้จูนให้เป็น
ที่
run-in ก่อน
อ๋อจุดให้ run-in ก่อนนี่ยังไม่ได้ run-in นะทุกคน
อยากฟังไหม
อ่าฟังเสียงหน่อยฟังเสียงหน่อย
ท่อโตเม่อะเหมือน จี ที อาร์
เข้าตัวเม่ใช่ไหมอ่าลองฟังดู อุ้ยลั่นมากอ่ะ ลั่นนะ แล้วแม่งวิวเลยอ่ะ
ขับออกไปข้างนอกไปเปล่าขับไปข้างนอกเปล่านั่งเปล่า
ฮะ แต่มันยังลินละอินอยู่ใช่ไหมฮะ
ได้ได้หกพันรอบ
อันนี้นั่งแค่ข้างในดูก่อน อ่าอิ่มนี่เหมือนเดิมเลย
คิดถึงไหม
คิดถึง โอ้นั่งดีเหมือนเดิมนะฮะ แต่เสียงข้างในก็ไม่ค่อยดังเท่าไหร่นะผมว่า
เออข้างนอกข้างนอกดัง
ข้างนอกดังแต่ข้างในแบบโอเคเลยครับคันนี้คัดกี่แผ่นเนี่ย
ถ้าสองแผ่น
คัดสองแผ่นเลยเหรอโอ้โห
พี่ปาล์มพี่ปาล์ม
โอ้โหพี่ปาล์มน่าเอาเรื่องเลยนะ
พี่ปาล์มเขาตั้งใจทำนะเนี่ยเบิกใหม่หมดทุกอย่าง
<laughs> เนาะหลังจากโฉมแรกกับโฉมนี้ต่างกันเยอะเลยนะโอ้ชุดนี้จัดชุดใหญ่เลยนะฮะเสี่ยปาล์มอันนี้เอาไปลอง test ดูเหรอครับ
ก็ดีขันนู่นนี่นั้นเสร็จแล้วเดี๋ยวต้องลองดูหน่อย
ลองดูว่ามันมีอะไรที่เอาไปให้เขาอะไรอินได้ได้ใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ต้องเช็ค
อ่า
ความร้อนหน่อย
โอ้เสียง
ดังมากเลย
<coughs> ดังนะ
เจ้าของชอบ
อ๋อเจ้าของชอบแนวนี้เลย
เจ้าของชอบ
คันนี้โช้คอะไรเนี่ย
โอลินเบิกใหม่
โอ้
ขับดีนะ
นั่งดีเลย
เนาะ
นิ่มกริบเลยปกติตรงนี้แบบถนนด้านหน้าเนี่ยก็จะแบบรู้สึกว่ามีคลื่นนิดนึง
ใช่
อันนี้ก็รู้สึกนิ่มเลย
ใช่
โอ้มาดี
เรื่อย
โอ้ แบบว่าผมรู้สึกว่ามัน torque มันเยอะนะ
ๆมันมันออก smooth smooth อะคันเนี้ย
ใช่ใช่ มันมันอาจจะแบบไม่ได้กระชากแบบว่า
ใช่
กระกระโชกโฮกฮากแต่ว่ามันแบบดึงแบบหนักๆดิ
แต่ว่าคันเนี้ยมันเสร็จเร็วมาก
เสร็จเร็วมากนะ
<laughs> เพราะว่าทุกอย่างมันโดนเปลี่ยนใหม่หมดอะพวก โอ ทู Air โฟร์ หัวฉีดเครื่องก็คือทำใหม่หมด มันก็เลยทุกอย่างค่ามันเลยแบบนิ่งไม่มีปัญหาเลย
อืม อ๋อ ก็คือพร้อม
ใช่เพราะว่าโอ้โหคันนี้ก็อย่างที่บอกว่าคือ
พร้อมเร็ว
<coughs> ตามทุกอย่างที่ที่คิดไว้
อ๋อ
ก็
เพราะบางทีถ้าเกิดว่าซื้อมือสองบางอย่างอาจจะไม่ค่อยพร้อมเนาะแต่คันนี้เน้นเบิกใหม่หมดเลย
ใช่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 เน้นให้มันจบง่าย
แม่แต่เอกลักษณ์เขาจริงๆเลยนะตรงนี้
เอ่อจีโนเม่ เดิม
<laughs> เหมือนเดิมเป๊ะเลย
ๆคิดถึงกันดิ
คิดถึงเลยนั่งดีมาก
แต่รถ feel ดีมากเลยนะคันนี้ขับดีมากเลยนะ
feel ดีเลยใช่ไหม
อืมแบบมันคือแบบคือโจทย์คือรถ standard ที่แบบมีอัปเกรดนิดหน่อยอะไรเงี้ยก็แบบเออเฮ้ยมันขับดีนะ
อ่า คันนี้น่าจะประมาณกี่ม้าเนี่ย
ไม่เกินสี่ร้อยหรอกสามร้อยกว่ากว่า
อุ้ยกำลังดี
อืม
กำลังขับใช้งานมันๆเลยอะ
คือแบบอยากอยากให้เป็นรถใช้งานอ่ะเพราะว่า เจ้าของก็มีลูกสองคนแล้วแบบเฮ้ยอยากให้แบบเช้ามาเอาไปรับลูกไปโรงเรียนส่งลูกอะไรเงี้ยรับส่งลูกได้
อ๋อ อ่ะลองนิดนึง
หกพันรอบ
โอ้ กำลังตึงเลยนะ
ใช่เพราะว่าอันนี้กำลังลองเรื่องเทอร์โบด้วย character เทอร์โบมันสไตล์ประมาณเนี้ยต้องมีสับที่หกพัน แล้วจะ smooth ต่อเนื่องไหมอะไรเงี้ยน้ำมันเป็น
อ๋อ อ๋อ
อี ยี่สิบ
อันนี้เทอร์โบเลยนะเฮีย
จี ที ทรี เอช เค เอส เทอร์โบลูกนี้ประมาณ สามพัน ปลายๆ สี่พัน ประมาณเนี้ย
ผมก็มาเร็วนะ
ก็ก็ถือว่าเร็วแต่ว่าบางทีคนขับ Subaru เทอร์โบเดิมอ่ะ สองพัน สองพันกว่ามันก็เริ่มมากันแล้วอ่ะ
อ๋ออาจ อาจจะชินอาจจะชินตรงนั้น
อ่าอะไรประมาณนั้นแต่ว่าทีเนี้ยมันทำแรงม้ามากไม่ได้มันก็ต้องถ้าอยากได้แรงม้าสูงขึ้นหน่อยก็ต้องมาส่งเนี่ย
อ่ามาทรงแบบทำเครื่องเสริมขึ้นไปหน่อย
ใช่นิดนึง
ให้บูทมาไวขึ้นได้ลองรถไป สักเล็กน้อยนะครับ พี่เม้งก็ลองดูนะว่ามีอะไรพลาดไปหรือเปล่านะครับสำหรับการที่จะให้เจ้าของไป run-in ต่อถึงอู่ละ โอเค เป็นไงวันนี้ เดี๋ยวไปดูไอ้คันเล็กที่ผมเคยทำไว้อะ
อะไรมันนะ
ใช่ใช่พอดีว่าเดี๋ยวจะถ่ายให้
อะไรมัน
ให้คนดูใหม่ อันไหนบ้างพี่ช้าง
เนี่ยทั้งหมดเนี่ย
อันนี้มันมีของของคันไหนบ้างครับ
เฮ้ยของแกเลย
ป่ะเดี๋ยวไปดูข้างในก่อนก็ได้ป่ะพี่ช้างป่ะ ว่ามันมีอะไรบ้าง โอ้นี่ก็ซูบารุอีกคันนะครับผม นี่เป็นซูบารุเพียบนะฮะที่นี่เยอะมากนะฮะอ๋อนี่ไงรถผมนี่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  อันนี้ก็ แสดงว่าตอนนี้ขาดกันชนท้ายนะครับ ก็ตอนนี้เป็น compact แหละทุกคน อี สามหก compact เนาะจอดแบบจอดไว้นานนิดนึงนะ อะไรด้านหน้า ก็ไม่มีอะไรนี่แค่มาแวะมาถ่ายรูปให้กับ คนคนที่จะซื้อนะฮะ อ๋อด้านในด้านในยังครบอยู่เนาะ ด้านในยังครบอยู่
ไม่ไม่ได้รื้ออะไร
นี่นะคันนี้นะฮะเคกลางมากนะครับผม อี สามหก compact กันชนหน้าไม่รู้อยู่ไหนพี่ช้าง
อยู่นู่นตรงนู้นนะเดี๋ยวไปดูตรงนี้
นี่เดี๋ยวเราไปดูกันชนหน้ากันชนหลัง เดี๋ยวตอนนี้รอพี่ช้างหาของให้ก่อนนะทุกคน พอดีว่าทำไว้เป็น ปีสองปีแล้ว แล้วก็ทิ้งไว้นะฮะไม่ได้ทำของที่หาเนี่ยก็ยังรู้สึกว่ายังหาไม่ครบนะครับเพราะเดี๋ยวทิ้งบอกว่าวันนี้แบบคนยังไม่ว่างนะเดี๋ยวค่อยให้พี่ๆช่างเนี่ยช่วยหาอีกทีนะอีกไม่กี่อย่างเองก็ครบแล้วกันชนหน้าซับกันชนอะไรพวกนี้เนาะเรื่องราคานี้ก็ไม่ได้เปิดจริงจังนะใครอยากได้ก็ลองทักเข้ามานะทาง Facebook ผมก็ได้ลองทักเข้ามาดูนะฮะ ฮะ อ๋อเจอเหรอ อ๋อเป็นตัวนี้แทนนะโอเคเดี๋ยวผมถ่ายรูปให้
มันมาไอ้ตัวนี้
ให้เขาก่อนนี้คือกันชนหน้านะครับที่เอาไว้นานแล้วนะฮะโอเคได้แล้วซับซับกันชนอ่ะพี่พี่ช้าง <laughs> พี่ช้างบอกเออ อย่าลืมคิ้วนะ <laughs> วันแรกที่มามันจะมีติ่งกันชนหลังอันนี้ใช่ไหม อันนี้นะเดี๋ยวผมให้คนดูด้วยมันมีติ่งติ่งกันชนหลังเล็กๆอันนี้นะ อันเนี้ยแต่ว่าทีนี้เนี่ย น่าจะถอดที่นี่ถอดแหละอ๋อถอดจากที่ร้านร้านท่อแต่ว่า พอมาถึงนี่เนี่ยมันก็ไม่มีแต่ว่าผมอะให้เขาเอาไว้ในรถหลังจากสไลด์ร้านท่อเสร็จก็มานี่เลย
อืม
ประมาณนี้
แสดงว่าอยู่ในรถ
น่าจะให้ให้พี่ช้างช่วยดูให้หน่อย
เอาอะไรอีก
แล้วก็คิ้วข้างๆ คิ้วข้างๆอันนี้ที่ตามหาอยู่
คันไหนคันไหนเนี่ย
ด้านด้านหน้าด้านหลัง อันนี้คือคันนู้นเลย
โอ้โห
<laughs> แล้วก็อันนี้พี่ช้างสเกิร์ตข้างด้วยสเกิร์ตข้างเนี่ยที่ถูกถอดไป ค่อยๆหาค่อยๆหาผมรอได้ผมรอได้ ประมาณนั้นนะของบางอย่างก็ต้องฝากพี่ๆหาก่อนนะฮะก็ ไม่เป็นไรเดี๋ยวอาทิตย์หน้าน่าจะครบแล้ว ก็เมื่อกี้นะก็เป็นแบบเหมือนหลังคาคาร์บอนใช่ไหมจริงๆก็ตัวนี้เป็นตัวแบบแมวที่เป็นตัวที่ Paul Walker ขับ แต่ว่ามันเป็นตัวหลังๆแล้วเออ ก่อนที่เขาจะจากไปเนาะก็โหก็ไม่น่าเชื่อนะว่ามี option นี้ด้วยนะผมเพิ่งเคยเจอเหมือนกันนะเหมือนคล้ายๆพวก Yaris จี อาร์ อะไรประมาณนี้เนาะแต่ว่ามีมานานแล้วนะเอออาจจะเป็นตัว lightweight ประมาณนี้นะฮะ โอ้มีตัวพิเศษด้วยน่าจะราคาสูงนะคันนี้ นี่คือน้ำยาอะไรพี่
มันขึ้นเนี่ยครับหล่อลื่น
ฮะต้องใช้ด้วยเหรอพี่
ใส่แล้วเดี๋ยวโอริงขาดครับเนี่ยโอริงขาด
อ๋อ
เข้า
คือคือยังไงนะพี่ชาติ ถ้าเกิดว่า
เราไม่ใส่เวลาใส่แล้วมันหนืด
เวลาเราใส่เข้าไปถ้าเราไม่ใส่มันเครื่องมันจะขาดใช่ไหมพี่
ขอบมันจะบาดเรา
อ๋อเราต้องใส่มันเครื่องเข้าไป
หล่อลื่นนิดนึง
อ๋ออันนี้เราก็ใส่หัวฉีดข้างๆเลยเนาะ พี่ชาติแล้วเครื่องมันเหมือนตัวตัวตัวธรรมดาไหมพี่
เครื่องเหรอ
ใช่ตัวเนี้ย
ธรรมดาตัวไหน
ก็รุ่นธรรมดารุ่น เอส ที ไอ ธรรมดาอะไรเงี้ย
อ๋อเหมือนกันนะครับ
เหมือนกันเลยใช่ไหมฮะแต่ภายนอกก็จะไม่เหมือนกับช่วงล่างนะ
ใช่
อ๋อแสดงว่าขับดี
มีล้อแคมไอดีไอเสียเหมือนกันหมด
เหมือนกันเป๊ะเลย
ครับเทอร์โบก็ตัวเดียวกัน
โอ้แจ๋วเลย อันนี้ก็เป็นแมวห้าประตูอีกคันนึงฮะอันนี้ก็รุ่นที่ Power ขับเหมือนกันเนาะ สวยอะ ตอนนี้เดินมาเจอเจ้าคันนี้ด้วยนะครับจริงๆแล้วที่นี่ก็ทำรถหลายแบบนะก็มาเจอกระบะคันนี้ทรงสวยมากนะฮะเหมือนสไตล์สมัยก่อนเลยนะเมื่อก่อนนี้จะเป็นล้อเรียวนะอันนี้ก็จะเป็นล้อ บี บี เอส นะครับผม แอล เอ็ม เนาะอุ้ยทรงก็ดีนะฮะไม่เตี้ยเกินไปด้วยเนาะ เหมือนอารมณ์แบบกลับไปตอนเด็กอีกรอบอะทุกคนสวยมาก ข้างในนี่เดิมๆหมดเลยนะฮะ อุ้ยด้านในเนี่ยเบิกใหม่หมดนะพี่เม้งบอกคันนี้นะฮะ อุ้ยเขาบอกว่านี้เป็นรถแบบ เหมือนจะเป็นรถที่เขาแบบนั่งมาตั้งแต่ยังเด็กๆนะฮะหรือว่าเป็นแบบย้อนวัยแต่เด็กเนาะไม่แน่ใจประมาณนี้นะโอ้โหโคตรเนียนนะทุกคนแบบคมเพิ่มเนี่ยคือแบบเนียนกริปอะเนียนกริปอะ restore ใหม่ทั้งคันนะนี่พี่เม้งเขารีให้นะ โอ้หล่อมากเลย บางคนเนี่ยก็มีความทรงจำในวัยเด็กนะก็ส่วนใหญ่ถ้าส่วนใหญ่นะก็เอามาทำรถกันทั้งนั้นนะฮะความทรงจำในวัยเด็กเนาะ ก็เป็นเรื่องที่ โอเคนะมีใครเคยเป็นบ้างก็พิมพ์คอมเมนต์กันไว้ได้เนาะ อย่างผมเองก็เคยนั่งมังกรเหมือนกันนะตอนเด็กก็ รู้สึกถึงวัยเด็กเหมือนกัน บางทีมันก็ฟินนะฮะเวลาเห็นรถเก่าๆเนาะแล้วรถที่เราเคยใช้นะฮะ บางทีวันนี้เราก็จะอยู่ที่อู่ไม่นานหรอกเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องกลับไปทำงานต่อนี่ก็ทำงานที่ได้มาตรฐานนะครับผมมีห้องพ่นอะไรเรียบร้อยเนาะ ไม่ได้พ่นด้านนอกนะฮะเป็นห้องพ่นแบบอย่างดีเนาะ อย่างใครเนี่ยที่แบบสนใจอยากมาทำสีที่นี่ก็ได้นะครับหรือว่าจะมา service Subaru เนี่ยก็ลองทักเข้ามาได้นะครับ ที่ เอส เจ Garage นะครับส่วนใหญ่ผมเนี่ยรถที่ที่บ้านเนี่ย ก็จะมาให้พี่เม้งช่วย service ให้นะฮะ แทบจะทุกคันเลยที่มาให้ service นะฮะแทบจะทุกคันเลยเนาะเรื่องเรื่องสีนี่ก็ต้องให้ที่นี่เท่านั้นเลย สวยเลยคันนี้ จี เอฟ คันนี้ restore แบบเดิมๆเลยนะ โอ้โหดูล้อนี่สวยมากเลย ล้อเบรกเดิมๆนะฮะ ทรงสวยๆเนาะโอ้โหหล่อมากๆหล่อมากๆคันนี้ <coughs> อันนี้เป็น จี เอ็ม นะด้านในเป็นเวอร์ชันใหม่แล้วนะครับ นี่ฮะด้านในเป็นเวอร์ชันใหม่แล้วสวยเลย กระจกเป็นทรง ดับเบิลยู อาร์ ซี นะฮะ ที่นี่ก็ มีแต่ซูบารุนะส่วนใหญ่ ที่มา service นะรถรุ่นอื่นก็มีมาผ่านมาผ่านมาบ้างเนาะอันนี้เป็นรถลูกค้าพี่เม้งนะฮะโหยสวยมากเลย โอ้ยดูล้อดิ ไม่เคยเห็นแบบ ทรงนี้นะไม่ค่อยเห็นนะฮะที่เป็นทรงแบบออฟโรดแบบประมาณนี้นะยางบ้างๆนะ โอ้โหใน Porsche Cayenne นะทุกคนโคตรหล่อ ทรงก็ได้
ปอร์เช่ยกเคยเจอ
ไม่เคยเจอเลยสวยมากเลย
เนี่ยใส่ชุดยก
ฮะ
ใส่ชุดยก
ใส่ชุดยกด้วย
ใส่ชุดยกยกให้สูงกว่านี้อีกรุ่นนี้มันมันยกได้สามระดับ
อ๋อเหรอ จริงเหรอ
จริงนะคันนี้คือระดับต่ำสุดแต่คือเขายกมาแล้ว ยกนิ้วหนึ่ง
อ๋อไม่ไม่ไม่ใช่ไฟฟ้าแต่ว่าเป็นยกแบบออฟโรดเลย
ยกใช่ใส่ชุดยกเอาโช้คเดิมแต่ใส่ชุดยกอะแดปเตอร์
อ่า
แล้วเสร็จปุ๊บรถคันนี้มันสามารถยกขึ้นได้อีกด้วยด้วยตัวถุงลมอ่ะ
โอ้จริงเหรอ
มันยกได้อีกใช่
อุ้ย
มันจะสูงกว่านี้เลย
อุ้ยสวยเลยอ่ะโอ้ที่นี่ทำที่นี่ทำพอร์ตด้วยเหรอเนี่ย
เออ
ก็หลักๆแล้วเนี่ยเราก็มาเอาของนี้ด้วยแหละมาเอาไว้แบบไปขันโช้คที่บ้านฮะแล้วก็มาเอาทำรูปขายรถคนที่ซื้อเนี่ยน่าจะอยากได้รูปที่ครบๆนะคนที่ทำโปรเจกต์ต่อไปก็จะได้ของครบๆไปเนาะโอเคทุกคนก็วันนี้ก็ประมาณนี้นะอย่างที่ผมบอกไปตอนต้นเนาะตอนแรกว่าจะพานั่งรถพี่เม้งนะถ้าเกิดว่าใครอยากให้นั่งรถนั่งรถพี่เม้งเนี่ยพิมพ์มาได้นะเดี๋ยวผมก็จะพามานั่งอีกรอบหนึ่งเนาะฝากไว้ด้วยนะ เอส เจ Garage ใครอยากมาทำสีก็มาทำได้นะสามารถติดต่อเข้าไปได้เลยนะเดี๋ยวผมขึ้นลิงก์เอาไว้ให้ตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปทำอะไรสนุกๆเนาะก็อาจจะเป็น Souped Up หรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะก็เดี๋ยวเจอกันฮะ สวัสดีครับ